รองมงอันดับ 2 วีนา ปวีนา สิงห์ทักกวาล สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ คะแนนความพยายามให้เต็มเกินร้อยเลยค่ะสำหรับวีนานะคะ รองอันดับ 2 Miss Universe Thailand ปี 2023 ที่ไม่เคยทิ้งโอกาสค่ะ เมื่อมีโอกาสเนี่ยวิ่งเข้าใส่ทันทีค่ะ หลังจากที่ Miss Universe Thailand นะคะ เปลี่ยนกติกาใหม่ให้กว้างขึ้นสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเข้ามาประกวดได้ ก็เป็นใบเบิกทางให้กับวีนา comeback ค่ะ กลับมาบนเวทีนี้อีกครั้งเป็นครั้งที่ 3 วีนานะคะ เป็นสาวเชื้อชาติอินเดียสัญชาติไทยค่ะ เกิดและเติบโตที่ประเทศไทย สามารถพูดได้ถึง 3 ภาษาเลยทีเดียวค่ะ จบการศึกษาจากระดับปริญญาตรีที่สาขาภาษารัสเซีย คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ Miss Universe Thailand นะคะ เป็นเวทีที่วีนาเนี่ยเลือกมาประกวดถึง 3 ครั้ง โดย 2 ครั้งที่ผ่านมานะคะ มีตำแหน่งติดไม้ติดมือกลับไปบ้านบ้างทุกครั้งค่ะ เรียกได้ว่าเข้ารอบมง 3 ตลอดเลยค่ะ คือรองอันดับ 2 Miss Universe Thailand ปี 2018 และรองอันดับ 1 Miss Universe Thailand ปี 2020 และแม้การกลับมายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เธอจะไม่ได้คว้ามง แต่ได้ใจคนทั้งประเทศค่ะ ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ของเธอ จนทำให้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆ ที่อยากทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง ไม่ท้อและไม่ถอยเดินหน้าต่อทุกก้าวเหมือนที่วีนาทำค่ะ ในวัยเด็กของวีนานะคะ ถูกบูลลี่ค่ะ วิจารณ์รูปร่างจนกลายมาเป็นปมในใจ แต่เธอเนี่ยก็เลือกที่จะเอาคำลบๆเนี่ยมากลายเป็นพลังบวก ใช้ความคิดที่ต้องรู้จักรักตัวเอง และนำความแตกต่างออกมาเป็นจุดเด่น จนทำให้วีนานะคะ เป็นวีนาจนในทุกวันนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset